สวัสดีครับผม Newton Hunter นะครับวันนี้นิวจะมาพูดถึงเรื่องของมือใหม่เทรดทำกำไรทองคำอย่างไรให้ได้กำไร ในเนื้อหาที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องของพื้นฐานนะครับที่หลายๆคนเนี่ยนะครับเข้ามาในตลาดเนาะนะครับแล้วก็ต้องทราบกันนะครับว่าในจุดเริ่มต้นในการเทรดทองเนี่ยนะครับจะต้องเริ่มจากอะไรบ้างนะครับ1 2 3 4 5นะครับต้องเรียนรู้อะไรก่อนนะครับแล้วก็ข่าวที่มีผลกับทองคำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเทรดทองทั้งหมดเนี่ยนะครับในคลิปวิดีโอนี้กัน สำหรับการเทรดทองในเริ่มต้นเลยนะครับสิ่งที่มือใหม่นะครับหรือว่านักเทรดทุกท่านเนี่ยนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาเทรดในตลาดทองคำไม่นานเนี่ยนะครับอาจจะต้องรู้กันเลยก็คือทองคำนะครับเป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงหลายท่านก็อาจจะทราบกันแล้วว่าแบบทองคำเนี่ยเวลาวิ่งทีนึงนะครับช่วงเป็นเทรนด์เนี่ยวิ่งแรงมากนะครับ 2,000 3,000 4,000 5,000 จุดนะครับแต่เนี่ยมันก็คือเรื่องของความเสี่ยงความผันผวนนะครับที่จะต้องเข้ามาเนาะหรือว่าที่ทุกท่านเนี่ยจะต้องรับมือกันนะครับหรือว่ามีการบริหารจัดการความเสี่ยงกันแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้ก่อนเลยก่อนที่จะเข้ามาเทรดนะครับก็คือเรื่องของการประเมินความเสี่ยงอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าเรื่องของการประเมินความเสี่ยงเนี่ยนะครับถ้าทุกท่านไปลงทุนที่ไหนๆก็แล้วแต่นะครับในกองทุนในอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาจะมีให้ติ๊กเนาะนะครับว่าทุกท่านเนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ยอมรับความเสี่ยงได้แบบไหนนะครับในการเทรดก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในจุดเริ่มต้นเนี่ยถ้าทุกท่านเข้ามาเทรดแบบไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเสียนะครับหรือว่า mindset ที่แบบต้องได้เท่านั้นเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น mindset ที่ค่อนข้างอันตรายมากๆเพราะว่าตลาดทองคำเนี่ยจะมีการวิ่งที่ค่อนข้างผันผวนมากกว่าคู่เงินด้วยนะครับนั้นเนี่ยก็อาจจะระมัดระวังกันตรงนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเข้ามาเทรดกันนะครับก็อาจจะประเมินความเสี่ยงก่อนว่าเงินที่เราจะเข้ามาเทรดเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยเราสามารถยอมรับความเสี่ยงได้หรือเปล่านะครับการที่เราเทรดแล้วอาจจะขาดทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเงินนั้นเนี่ยจะต้องไม่กระทบกับชีวิตประจำวันของเรานะครับหรือแม้แต่เรื่องของการเริ่มต้นเทรดเนี่ยลองยอมรับความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะยอมขาดทุนหรือยอม cut loss นะครับได้รูปแบบไหนนะครับอาจจะเป็นจำนวนจุดจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะต้องมีการวางแผนไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นเทรดเนาะแต่เนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการรักษาทุนอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับมีความระมัดระวังมากขึ้นในการเข้ามาเทรดในตลาดทองคำตรงนี้ถ้าเราแบบไม่รักษาทุนหรือว่าพยายามเทรดให้ได้กำไรมากที่สุดเนี่ยนิวเชื่อว่าต่อให้ทุกท่านหามาได้เยอะนะครับหรือว่าได้กำไรเยอะเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะสักวันหนึ่งแหละหรือว่าจังหวะสักหนึ่งไม้ที่เราอาจจะพลาดนะครับแล้วก็อาจจะโดนคืนกำไรไปทั้งหมดแต่เนี่ยในการทำกำไรนะครับในตลาดทองคำนะครับหรือว่าจะเป็นตลาดอื่นๆเนี่ยมันสามารถทำได้กันทุกคนจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับคนเข้ามาเนี่ยนะครับทุกคนก็หวังกำไรกันอยู่แล้วเนาะการทำกำไรเนี่ยนะครับก็ต้องคำนึงเรื่องของการขาดทุนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราจะกำไรอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนมันต้อง มีการวางแผนนะครับเผื่อที่จะขาดทุนหรือว่า cut loss อะไรต่างๆด้วยเนาะพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในระยะยาวให้ได้มากที่สุดเปรียบเสมือนวันนี้นะครับเรากำลังวิ่งเขาเรียกว่าวิ่งระยะสั้นกับวิ่งระยะยาวนะครับวิ่งระยะยาวก็อาจจะวิ่งเหมือนวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยนะครับเราต้องเป็นมี mindset แบบการวิ่งมาราธอนนะครับก็คือมองภาพไประยะยาวเลยถ้าจะเน้นแค่มองวันนี้ต้องได้กำไรเท่านี้เท่านี้แบบนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราพลาดขึ้นมานะครับหรือว่าได้กำไรไม่ตรงเป้านะครับต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันถึงหรืออยากได้มากขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะมีบางครั้งที่เราอาจจะพลาดแล้วสูญเสียทั้งหมดเลยก็ได้จากนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งในการมอง mindset ของการเทรดทองส่วนเรื่องของที่ทุกท่านเนี่ยจะต้องเรียนรู้กันนะครับก็คือเรื่องของดูข่าวเบื้องต้นนะครับว่าทองคำเนี่ยจะมีข่าวอะไรที่สำคัญบ้างอาจจะดูจากเว็บไซต์ forexfactory.com นะครับก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ท่านใดยังไม่ดูคลิปในการดูข่าว forexfactory.com เนี่ยให้เข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่นูลงไว้ได้นะครับดูเรื่องของข่าวเช็คข่าวก่อนว่าวันนี้จะมีข่าวอะไรที่ส่งผลกับ USD นะครับมีส่งผลกับการเทรดทำอะไรทองคำเนี่ยหรือเปล่าถ้ามีผลกับทองให้ระวังนะครับจะเน้นในเรื่องของข่าวกล่องส้มกล่องแดงนะครับถ้ามีผลแรงๆเลยคือเน้นที่กล่องแดงเป็นหลักนะครับสีแดงตรงนี้จะมี impact นะครับหรือว่ามีผลมากที่สุดนั่นเองแต่เนี่ยในการดูข่าวนะครับถ้าเราอาจจะแบบเคยได้ยินกันบ่อยๆเช่น non farm payroll ข่าว CPI นะครับข่าว PPI ข่าว retail sale นะครับข่าว job opening นะครับหรือว่าข่าวกล่องแดงอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็จะมีผลนะครับในการเทรดทำอะไรทองคำตรงนี้ทั้งหมดระมัดระวังในตอนนั้นดังนั้นเนี่ยก็ในการเทรดทองเนาะ1ดูข่าวนะครับเบื้องต้นก่อน2นะครับก่อนที่เราจะทำการออกออเดอร์เนี่ยนะครับให้เราเช็คก่อนว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ยอยู่ตรงตาม setup ที่เราวางแผนไว้หรือเปล่าเพราะว่าในการเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับเราต้องมองด้วยเรื่องของระบบเนาะนะครับอย่ามองด้วยของแบบอารมณ์นะครับให้มองด้วยระบบเหตุผลนะครับว่าเหตุผลในการเข้าเนี่ยคืออะไรนะครับเช่นเป็นแนวรับหรือเปล่าเป็นแนวต้านหรือเปล่าหรือว่าระบบเราเนี่ยนะครับใช้ moving average เช่นแบบ follow trend เนี่ยนะครับยืนเส้น EMA หรือเปล่าเส้น moving average หรือเปล่าถ้าจะเล่น buy อะไรแบบนี้ก็ลองเช็คดูนะว่ามันตรงตามเงื่อนไขที่เราวางไว้หรือเปล่าแต่ก็คือการวางแผนนั่นเองนะครับ3นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะวางความเสี่ยงกันเท่าไหร่เพราะว่าก่อนที่จะกด order เนี่ยเราต้องมีการวางแผนควบคุมความเสี่ยงไว้ก่อนยกตัวอย่างเช่นการวางแผนเนี่ยนะครับในการ cut loss ควบคุมความเสี่ยงเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แบบ risk per trade ก็ได้นะครับ1นะครับที่เราจะพูดถึงคือการวางแผนแบบการใช้ stop loss และ TP แบบชัดเจนนะครับเช่นตรงนี้เราจะวางแผนนะครับ stop loss 500 จุด TP 500 จุดแบบนี้นะครับจะเรียกว่า risk per trade นะครับก็จะเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับก็ไม่ต้องไปกังวลว่ากราฟมันไปต่อเนี่ยจะโดนล่างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องกังวลเลยอย่างที่2เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของการกระจายความเสี่ยงกระจายไม้ปกติเราอาจจะลองใช้ lot size 0.10 lot นะครับก็อาจจะลองเป็นเข้าไม้ละ 0.02 นะครับจำนวน 5 ไม้แบบนี้นะครับก็คืออาจจะแบบควบคุมความเสี่ยงเนี่ยเป็นจำนวนจุดยกตัวอย่างเช่นโดนสวิงกันสวิงไว้ 2,000 จุดเนี่ยถ้าครบ 2,000 จุดก็อาจจะ cut loss ทั้งหมด อันนี้คือกรณีเป็นจำนวนจุด แต่ถ้าเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับเช่น 5 ไม้รวมเป็น 0.10 เนี่ยนะครับโดนไปแล้ว 5%ตั้งความเสี่ยงไว้ 5%เนี่ยก็อาจจะยอมทั้งหมดอันนี้คือการวางความเสี่ยงนะครับการ cut loss ความเสี่ยงเนี่ยเป็นในรูปแบบของการกระจายไม้กระจายความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็จะป้องกันในเรื่องของการโดนสะบัด stop loss ได้ดีนะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ลองต่อเทรดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ลองปรับใช้ดูว่าเราเหมาะแบบไหนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยในการใช้รูปแบบที่2เนี่ยคือเราต้องมีวินัยนะครับในการที่จะต้อง cut loss จริงๆนะพอมาถึง 5% แล้วหรือว่า 2,000 จุดแล้วเนี่ยไม่ cut loss เนี่ยไม่ได้นะถือว่าเราไม่ได้ทำตามแผนนะครับแต่ถ้าโอเคเรายอมรับได้ตรงนี้นะครับเราก็ cut loss ทั้งหมดได้เนี่ยอันนี้ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่สามารถควบคุมตรงนั้นได้เลย ให้ใช้รูปแบบที่ 1 ในการควบคุมความเสี่ยงนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นข้อที่3นะครับที่ทุกท่านเนี่ยจะต้องมีการวางแผนความเสี่ยงก่อน ข้อที่4นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการ เข้าออเดอร์อันนี้คือเรื่องของการเข้าออเดอร์การเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับสิ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้นะครับก่อนที่จะเข้าออเดอร์เนี่ยอย่างแรกเลยคือ1นะครับระบบของเราเนี่ยคือรูปแบบอะไร เช่นแบบ reversal trading การเล่นกลับตัวนะครับ หรือว่าจะเป็น follow trend นะครับ การเล่นตามแนวโน้มนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปแบบของการเล่นในกรอบเป็น range trading เนี่ย เป็นรูปแบบของ buy รับ sell ต้านหรือว่าจะเป็นในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ scalping day trade อันนี้คือเราต้องรู้ก่อนว่ากลยุทธ์เราเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ากลยุทธ์เราเป็นแบบไหนเนี่ย ก็หาจังหวะตาม setup ของเรานะครับที่เราวางแผนไว้ อันนี้ก็อาจจะเป็นการวางแผนก่อนเข้าออเดอร์นะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็ลองดูว่าสิ่งที่เราจะใช้งานเนี่ย เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันตรงกับ setup ของเราหรือเปล่านะครับตัวอย่างเช่นไปเราเล่น reversal trading เล่นกลับตัวเนี่ยแล้วไปใช้เส้นค่าเฉลี่ย moving average ในการ follow trend เนี่ยแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่นะครับไปใช้ MACD อะไรเงี้ยนะครับในการ follow trend ก็อาจจะไม่ใช่ถูกไหมก็อาจจะยังไม่ตรงกับ setup นะครับแต่ถ้าเราเล่น follow trend ใช้ moving average ในการดูค่าเฉลี่ยการเคลื่อนที่ดูเรื่องของการยืนเส้นนะครับต่างๆ ในการ follow trend อะไรเงี้ยนะครับใช้ MACD ในการดูว่าเหนือ zero line หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็คือถือว่าตรงตามที่เราวาง setup ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเข้าออเดอร์ก็อาจจะต้องมีการวางแผนไว้ก่อน ในการเข้าว่ามาตรงตาม setup เงื่อนไขของเราหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วนะครับใช้เครื่องมือถูกแล้วนะครับสามารถวางแผนแล้วก็เข้าออเดอร์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อที่4เนาะนะครับก็อาจจะเรียนรู้พื้นฐานเช่นแนวรับแนวต้านนะครับการใช้เส้น trend line นะครับการมองกรอบ channel นะครับการมองโซนแนวรับแนวต้าน อันนี้ก็อาจจะแบบเป็นพื้นฐานนิดนึงนะครับที่ทุกท่านเนี่ยไว้ใช้ดูประกอบเนาะนะครับแล้วก็การใช้ indicator เบื้องต้นเนี่ยที่ยอดนิยมเลย RSI MACD Sto นะครับหรือว่า moving average อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะดูเรื่องของการใช้งานตรงนี้ได้โอเค อันนี้ก็จบไปแล้วข้อที่4นะครับข้อที่5นะครับเมื่อเราเข้าเทรดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะผลจะเป็นแพ้หรือชนะแล้วแต่ให้จดบันทึกการเทรดไว้นะครับเพราะว่าการจดบันทึกการเทรดของเราเนี่ยจะรู้ว่าในการเข้าออเดอร์ครั้งนี้เนี่ยนะครับเราชนะหรือแพ้นะครับถ้าชนะนะครับก็ให้จดจำภาพแบบนั้นไว้ setup แบบนั้นไว้แล้วแค่ทำซ้ำเท่านั้นเองแต่ถ้าแพ้นะครับก็ให้ดูว่าไอ้ที่เราแพ้เนี่ยนะครับแพ้เพราะอะไรนะครับมันเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันตาม setup ตามเงื่อนไขหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็อาจจะปรับนะครับตรงนี้ไปว่าให้ลองจังหวะที่ใช่ตาม setup ตามระบบถ้าใช่แล้วยังแพ้อยู่ก็ลองดูว่าที่แพ้เนี่ยเป็นว่าโดนสะบัด stop loss หรือเปล่าตั้ง stop loss แคบไปหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นเข้าจุดออเดอร์ไม่ดีราคาไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะมาปรับใช้นะครับแล้วก็มาค่อยๆปรับปรุงเรื่องของการใช้ระบบกันอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็อาจจะแนะนำสำหรับมือใหม่ในการเทรดทองแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากประมวลผลเรื่องของการใช้งานเครื่องมือต่างๆอะไรแบบนี้เลยนิวก็จะมีเครื่องมือแนะนำนะครับก็คือเป็นเครื่องมือที่นิวใช้งานอยู่ทุกวันนะครับก็คือ Gold Hunter นั่นเองนะครับในการใช้เครื่องมือ Gold Hunter เนี่ยก็จะเป็น setup แล้วก็ระบบนะครับที่นิวใช้งานทุกวันนะครับเป็น logic ที่นิวออกแบบเพื่อจะเล่นรูปแบบของ scalping day trade นะครับหรือว่าจะเป็น swing trading ได้หมดก็ใครสนใจก็อาจจะดูคลิปวิดีโอต่างๆที่นิวได้ลงไว้รีวิวต่างๆได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะครับใครที่ฟังแล้วนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าอยากให้นิวทำคลิปวิดีโออะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ